ในรายการสยามเด็กเล่นใน
เฮ้ย
Break นี้นะคะ ก็ เตรียมตัวเล่นเกมกัน
นี่จะมาเครียดอะไรครับเนี่ย
คุณผู้ชมครับ
อุปกรณ์
เกมนี้ชื่อว่ากระโดดเชือกพาเพลิน
พาเพลิน
ซึ่งแน่นอนมันจะพาเพลินมาก เนื่องจากว่า 1 คนโดดก็ต้องมีอีก 1 คนถาม
ค่ะ
แต่ทีนี้
อืม
ถ้าเกิดสมมติ VJ โดด Lipta ต้องถาม
ครับ
1 คน แต่ถ้าเกิดสมมติลิปตาโดด VJ
จริงหรือไม่ จริงหรือไม่
เดี๋ยว
ที่คุณเคยกินกับคนนี้มาก่อน
กินข้าวมื้อเย็นไง
ใช่ผมก็ถามถึงกันแล้วครับต่อเลยครับ
ไปกินด้วยกัน คำตอบคือจริง
ค่ะ
ต่อเลยครับต่อเลย
เออมีตอบเลยนะ
พร้อมไหมล่ะ
เดี๋ยวก่อนก็คือถ้าอ่ะแล้วทีนี้เราส่งตัวแทนดีกว่า
ใช่
ทีม Lipta เอาใครเป็นคนกระโดดดีคะ
คือนึกถึงนักกีฬาแบบผมเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าแทนให้แทนโดดดีกว่า
อ้าวนั่นไง
เรื่องเล่าแบบ
ทำไมโอ้ย ก็เป็นพี่แทนกระโดด
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
พี่แทนโดดแล้วหนูถามนะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวอีกทีมหนึ่งก็จะเป็นพี่เจริญโดด
ที่ชาโดด
แล้วก็พี่คัตโตะถาม
ครับ
ที่ชาโดด
เอาอีกไหม
ครับ
พี่จะโดนเลยพี่
พี่เห็นแต่ส้นสูงมากจริงๆ
ถอดได้ถอดได้
เอ้ ย ต้องลองเข้าไปดู MV นะคะที่เขาใส่เสื้อกล้ามใน MV
เอาก็ได้ก็ได้ก็ได้
เย่
ก็ได้
เย่
เล่นแล้วนี่ไง
เอาใครก่อน
โอเคเป่ายิงฉุบ
ไปคุณผู้ชมค่ะ
ที่ชาเป่ายิงฉุบเลย
คือไม่ต้องเป่าครับผมให้แทนเริ่มก่อนดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ให้เริ่มก่อนเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเคยดูล็อกกี้ป่ะครับ
เออ
เคยดูป่ะครับ
เต เต
แทนนี่เป็น stand-in ตอนโดดเชือกของล็อกกี้นะ
โอ้โหขนาดนั้น
ปบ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 อย่างนี้เหรอ
คือเป็นล็อกกี้ เป็นล็อกกี้ฮะ
แต่ คนโดดเก่งๆนี่คือจะมือจะแบบ
เออต้องนิ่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 ง
เออแต่รบกวน
ใช่ไหม
ช่วยดูด้วยว่าสายของเขาบางมาก
ค่ะ
ของเรานี่ระดับสายยางเลยทีเดียวนะ
เป็นสายยาง
โอ้ยากจริง
ครับ
อันนี้เว้นก็คือเขามาจากตอนที่เล่นสงกรานต์เสร็จแล้วแล้วก็
เอามาต่อท่อ
ไม่รู้จะไปทำอะไรต่อนะครับ
พี่ไดครับ
อ่ะมาคำถามมาค่ะ
พร้อม
ถือไม้ให้แทนนะครับ
อันไหนเอ่ย อันนี้อ่ะ
ล็อกกี้ใบบัว
โบบาบัว
โอ้ยถ้างั้นต้องมีคนถือไมค์ให้พี่แทนคนหนึ่งตอบคำถาม
นี่ไง
เดี๋ยว
เรา
ผมพูดดังๆก็ได้
มาพูดดังๆพูดดังๆพูดดังๆ
ตะโกนตะโกนเอาตะโกนเอา
เดี๋ยวระวังโดน
พี่คัตโตะห้ามตอบแทนนะครับ
ผมเป็นคนกตัญญูครับ
ตอบ
ตอบแทนเดี๋ยว
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
อ่ะ
พร้อม 1 2 3เริ่มได้
น้อง
คำถามแรกค่ะพ่อของพี่สาวแม่เรียกว่าอะไร
พ่อ
เดี๋ยวต้องกระโดดต้องกระโดดกันครับต้องกระโดดกันครับ
ของ แม่
ยายโดนก่อนโดนก่อน
ตายายนะอา
ตาถูกต้องค่ะแม่ของพี่สาวพ่อเรียกว่า
ตายายปู่ย่านะตา
ย่าถูกค่ะจงพูด
มันฉลาดนะมันมั่วเนาะ
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กถอยหลังค่ะ
เล็กใหญ่เล่นยักษ์ใหญ่
ถูกถูกถูก
เฮ้ยได้ด้วยเว้ย
ถูกถูกถูก2 บวก 3 ลบ 4เท่ากับ
2 บวก 3 ลบ 4ได้กับ1ครับ
จงบอกชื่อนกที่บินไม่ได้มาสองชื่อ
นกสินใจนกตัดชัยครับ
ได้ฉลาด
ครบค่ะครบค่ะครบค่ะ
ไม่น่าเชื่อ
เก่งมากอ่ะ
ไม่น่าเชื่อเป็นศิลปินที่หัวไวมาก
เวลาเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่
ผมเนี่ย
แย่แล้ว
โอ้ย
พี่เจริญ
โอ้ย
ผมอยากจะบอกว่าเพื่อนผมเนี่ย
36 วิเท่านั้นแหละ
นอกจาก เป็นเขาเล่น เกมโชว์นี่เป็นระดับเทพ
เฮ้ย
คนนี้ผู้ชายคนนี้เคยได้รับรางวัลแฟนพันธุ์แท้มาแล้ว
จริงเหรอ
ในหมวดหมู่ของกรุงศรีอยุธยา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูหน้าตาก็รู้
เดี๋ยวก่อนคำตอบเราได้ยินชัดหมดไหมว่าไม่ได้ใช้ไมค์เนาะ
ได้ยินชัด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 
ได้ยินชัดนะ
ได้ยินชัดครับ
โอเคค่ะอ่ะต่อไปเป็น
ทุกคนได้ยินไหมครับ
นกฉัตรชัยนกสินใจตอบได้
เอาแล้วครับ
เออตอบได้
นะ
เออ work ไหม
คือในนี้เขาเฉลยว่าแบบนกกระจอกเทศเพนกวิน
ถ้าเป็นฉันจะต้องตอบเป็ดอะไร
อะไรอย่างเงี้ย
คือเพื่อนผมอะครับบ้ากว่าสิบสตาร์ครับเอางี้ดีกว่า
นกสินใจ อ่ะต่อไปเป็นการพิจารณานิดนึง
อ่ะ ดีเลย
ขอ intro เพลงประกอบเข้าการเต้นหน่อยครับหากคำว่ารัก
อ๋อ
เอาเออเอาเออมาเออ
มันร้าย กับเธอ
ระวัง
มากไป
อย่าลืมไปดู MV นะคะน้องๆ
ที่ชายหรือฉันแดงกินกันลูก
จะอยู่ตรงนี้ถ้าเธอต้อง
ฉันอยู่ตรงนี้แบล็คเฮด
การ
นี่
บัตรดังก็มีนะจ๊ะ
มีอะดึบ
เอายังเอายัง
เอายังครับ
พร้อมไหมคะคนจับเวลาโอเค
เฮ้ย
โอเคโอเค
พี่คัตโตะใหญ่อย่างนี้สิ
นะคะ
เอาครับ3 2
คุณเดี๋ยว
ถามชัดแน่นอนถามชัดแน่นอน
คุณต้องถามดีๆนะ
ถามดีๆถามดีๆถามดีๆ 3 2
3 2 1
ไป
1บนลูกกรงของรายการมีสเก็ตบอร์ดกี่แผ่นครับ
สองสองสอง สองสอง
สอง
ถูกต้องนะครับปลาช่อน3ตัวมัดติดกันจะมีกี่ตาครับ
กี่ตัว
ปลาช่อน3ตัวมัดติดกันจะมีกี่ตาครับ
3 6 9 9เอ้ยไม่ใช่2 4 6 6 ตา
6ตาครับเมื่อโตเต็มวัยฟันของเราจะมีกี่ซี่ครับ
เฮ้ย32
ถูกต้องนะครับ
เฮ้ย แค่ตอบ
สยาม Dek Len มีภาษาอังกฤษ กี่ตัวครับ
SIAMDEK บวกอีก6 6บวก4 6 10 10 10 10 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถูกต้องนะครับ คำถามสุดท้ายครับควาย 3ตัวตัวหนึ่งขาขาดไปหนึ่งข้างจะมีทั้งหมดกี่ขาครับ
เฮ้ย เฮ้ยควาย3ตัว4 8 9 10 11 11 11
ห้า โอ้
ถูกต้องนะครั
เฮ้ยเฮ้ย
บ
เฮ้ย
เฮ้ยเก่ง
คะแนนเท่าไหร่คะแนนเท่าไหร่ครับ
เฮ้ย
กี่วิคะกี่วิ
กี่วิครับ
41
อ้าว
แปลว่า
แพ้
อะไรเนี่ย
แพ้นกสินใจกับนกกระชัยนะครับ
น่าจะใช่
ขั้นตัวถามช้า
ใช่พี่เขาตอบอาจจะถามช้า
เออโหย คุณปัญญา
อ่านชัดไงผมอ่านแบบว่า นี่ดีนะผมไม่แบบว่า
แต่แบบคือผมชอบท่าคือของผมเนี่ยจะขึ้นอย่างนี้ฮะ
เออเออ
ลิปตาชนะไป
มีความ มีความ enjoy สคริปต์อยู่เล็กน้อย
ลิปตา ลิปตาชนะ นั่ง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 
น้องๆเอาเป็นว่าน้องๆคนไหนนะคะพิมพ์ S เว้นวรรค2เข้ามานะคะเดี๋ยวเรามาเปิดแผ่นป้ายกันนะคะมาจับของรางวัลกัน
ไม่นะ
อ่ะทีมงานขอยาดมหน่อยครับขอยาดม
เดี๋ยวก็พิจารณา
ไม่น่าเชื่อ
หน่อยครับ
คือหนูทำรายการมาหลายปีแล้วเนี่ยหนูเคยเห็นแต่ว่าเราแซว
ครับ ครับ
แขกรับเชิญแต่งานนี้พี่โดนอำเลยเหรอหนูว่า
ขอยาดมหน่อย
คือสองคนนี้มาพี่ก็โดนอำ
ถึงบอกไง
ว่า
ถ้ารู้จะเปลี่ยนตัววีเจ
มา
คุณผู้ชมครับลิปตาชนะไปใครก็ตามที่พิมพ์ S เว้นวรรค2มาใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาเปิดแผ่นป้ายกันนะครับ
อ่ะพูดคุยกันมาจะพูดคุยกันต่อละกันนะคะสำหรับอัลบั้มนี้
ใช่อ่ะบอกหน่อย น้องๆคนไหนก็ตามที่สนใจแล้วก็บางคนอาจจะแบบไม่ได้รู้จักลิปตาแบบเยอะมากวันนี้ได้รู้จักแบบลึกซึ้งแล้วรู้ว่าเป็นคนตลกขนาดนี้เฮฮาขนาดนี้
อืม ครับ อ๋อ
ครับ
อยากคุยกับลิปตาอยากติดตามลิปตาอยากแบบพูดคุยใกล้ชิด
อยากรู้คิวงาน
อยากได้คุยใกล้ชิดเลยเหรอเอาแบบลดหูเลยไหมครับ นะครับก็
ครับ ไม่มีอะไรมากครับมี ทาง social network แน่นอนครับ facebook.com/lipta ทาง Twitter คัตโตลิปตากับแทนลิป
คัตโตลิปเขาเรียกอะไรฮะ twitter.com/ คัตโตลิปตาและ twitter.com/tanlip
หรือว่ามีเว็บไซต์ทางของค่ายเรา
ค่ะ
www.loveisloveis.com ครับผมนี่
อืม ก็ยังคงเป็น loveisloveis.com อยู่นะครับ
ใช่ครับ
ครับแต่ใน Facebook ก็มีนะเข้าไปคุยกัน
ครับ
มี
ได้ครับไปดูว่า
เหมือนกัน
พี่เขาไปเล่นตรงไหนจะไปปล่อยมุกกันตรงไหนอีก
แล้วก็จะมีอัปเดตตลอด
อืม
ปกติแล้วสองคนนี้โซเชียลเน็ตเวิร์ก
เวลา เล่นกันบ่อยไหม
มีบอกแฟนๆคลับอัปเดตอะไรตลอดเวลาไหม
ทุกวันครับ
ก็ มีแต่แฟนคลับเขาบอกพี่หยุดเล่นมาเหอะไทม์ไลน์หนูเต็ม
ชอบตรงนี้ด้วย
เล่นกันเยอะมาก
ไม่แต่ผมชอบอย่างหนึ่งเวลาแฟนคลับลิปตาเนี่ยคือน่ารักมากเวลาลิปตาไปเล่นที่ไหน ลิปตาไปอยู่ตรงไหนก็ตามเนี่ยผมไม่ได้ไปด้วยหรอกนะแต่เวลาทุกครั้งก่อนผมจะนอนเนี่ยผมก็จะมาเช็คว่าเอ้ยในส่วนของ
ค่ะ
New Feed มันมีอะไรบ้าง
อืมครับ
ผมก็เจอคลิปลิปตาถูกแปะอยู่ตลอดเวลาคลิปล่าสุดที่ผมดูคือคุณไปเล่นที่พารากอน
จะไปเลย
ครับ
อ๋อครับครับ
อ๋อฮะ อ๋อ
แล้วก็เล่นกันเลอะเทอะ เล่นเรื่อย
เขาชิลไง
เล่นเหมือนอย่างเงี้ยเล่นเหมือนสัมภาษณ์เนี่ย
แล้ว ทุกเพลงเป็นเพลงสากลเก่าๆแทนร้องผมไม่อยากจะเชื่อ
อ๋อนี่ วันนั้นเราไปเล่นเป็นงานสักอย่างแล้วก็เราต้องโดนบังคับเล่นเพลงภาษาอังกฤษ
แล้วเป็นอะคูสติกด้วย
เออ ใช่แล้ว
เรา เราก็เลย
ผมเพิ่งเคยได้ฟังลิปตาร้องเพลงสากล
อ๋อ
แล้วร้องสดๆเดี๋ยวนั้นคิดเดี๋ยวนั้น
ค่ะ
แล้วมีมือกีตาร์พี่ต่อใช่ไหม
นัตตี้
เออนัตตี้เป็นคนเล่นกีตาร์นัตตี้นี่ก็สนิทกันอยู่ในเครือของ
ตี
ครับ
อ๋อเออ
ลิปตาเหมือนกัน ทีนี้ผมก็ได้ยิน พี่แทนโดนบังคับร้องเพลงสากลเก่าๆ
ก็ร้องเพราะใช่ไหมล่ะ ร้องดีใช่ไหมล่ะ
ตอนนั้นเพราะตอนนั้นเราไปซ้อมกันแล้วก็ไปพวกแบบอัลบั้มอาจจะไม่รู้เกิดทันป่ะอัลบั้ม Now
เออนาวอ่ะ
3 Now 3รู้จักป่ะ
งงนี่นะงง
งง
ไม่พี่ชายน่า
งง
หน้า
จะทันนะอัลบั้มนาวที่แบบว่า
จริงๆรู้แต่ว่าแต่แอปไม่รู้จริงๆอยู่บ้านฟังเฟิงลีจินรู้
รู้ใช่ไหมพวกแบบมอฟแฟต มอฟแฟตพวกเทรดมาร์ค
The Muffet M2M
อ๋อรู้รู้รู้
911
รู้ป่ะรู้ป่ะ
อะไรพวกเนี้ยพวกแบบยุคแบบเลมอนทรียุคอะไรพวกเนี้ยครับ
รู้ อ่า
เออน่ะคลิปนั้นก็ได้ดูแทนร้องเพลง
ค่ะ
ชอบมากเลยเพราะนานๆจะได้แทนได้ยินแทนร้อง
เออร้องดีใช่ไหม
คือปกติเวลาเราไปเล่นเราเล่นกันไม่เหมือนกันทุกวันนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็จะเล่นแบบนี้วันหนึ่งก็อย่างเพิ่งไปอัมพวามาแล้วก็เล่นเพลงแบบสุนทราภรณ์ เล่นสนุกสนานเล่นมุกอย่างงู้นอย่างนี้
อืม
อ๋อรักนะอัมพวาใช่
เก่าๆบ้าง
ใช่
ไหม
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ไปดูครับ live show กับซีดีเนี่ยมันคือคนละเรื่องกันเลย
อ๋อ
ใช่จริงๆไปติดตามได้นะครับย้ำอีกที
ครับ
ดูใน YouTube ก็ได้
www.facebook.com/
ลิปตา
Lipta LIPTA
ง่ายๆเลย
หรือเราไป search ดูในพวก YouTube ก็ได้ครับลิปตาเล่นเดี๋ยวก็เล่นเกาหลีบ้างเล่นอะไร
ได้
เอ้ยเยอะ
ไม่รู้ เพอเจอมากอะครับแต่สนุกนะ
ดีดีดี
ไม่เบอร์เจอ
คนดูก็ชอบอ่ะตอนนี้สายของเรามาแล้วนะคะที่เชียร์ลิปตาเข้ามา
ครับผม
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อแมนครับ
น้องแมนอายุเท่าไหร่แล้วฮะ
13ครับ
เท่าไหร่นะ
13ครับ
13
23หรือ23
วันนี้เจอเด็ก13 2คนแล้วนะเนี่ยโทรมาจากจังหวัดไหนครับน้องแมนครับ
เชียงใหม่ครับ
โอ้
เชียงใหม่
มาไกลเลย
โอเคเจ้า
เฮ้ย
เมื่อกี้ก็เชียงใหม่
เฮ้ยจริงด้วยอ่ะ
นี่น้องแมนรู้จักกับน้องคนเมื่อกี้หรือเปล่า
ไม่ครับ
อ๋อไม่
โอ้แสดงว่าคนเชียงใหม่ก็ดูเราอยู่เยอะเหมือนกันนะ
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
อ่ะวันนี้ได้เจอกับลิปตาเคยเจอพี่ลิปตาตัวจริงไหมฮะที่เชียงใหม่
ไม่ครับ
ไม่
อยากเจอไหมคะน้อง
เสียงแน่นไหม เสียงแน่น
อยาก
อยากเจอเขาบอกอยากเจอ
เคย เจอในทีวีอะไรอย่างนี้บ่อยไหมฮะ
อะไรนะครับ
เคยเจอพี่ๆเขาในทีวีบ่อยไหมฮะ
ก็บ่อยครับ
ก็บอกสิ่งนี้ก็ได้ยินตลอด
บอก อ่ะมีอะไรจะคุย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 มีอะไรจะคุยกับพี่ลิปตาไหม
มีอะไรอยากบอกพี่เขาไหมเมื่อกี้ฟังเพลงล่าสุดเพลงแถไปแล้ว
เออ
แล้วเมื่อไหร่จะได้ฟังเพลงเต็มๆสักทีครับ
อ๋อเมื่อไหร่จะได้ฟังเพลงเต็มๆนาที
อีกเดือน
น่าจะประมาณปลายเมษายน
นะ
โอเค
นี่
น้องแมนเป็นคนชอบแถหรือเปล่า แมน มีแฟนยัง
ยัง
อ๋อยัง
13 เอง
ยัง13 เองพี่
โอ้ยพี่เดี๋ยวนี้10 ขวบก็มีกันแล้ว
ว่าแล้วพี่จะเดิน
จริงเหรอ
น้องโทรมา10 ขวบมีแฟนยังมีแล้วแหม
โอ้โห
อ๋อ
ตัว
แล้วแฟนอยู่ไหนแฟนดูอยู่ที่บ้าน
เออดีเลยอ่ะ
อ่ะอย่าเสียเวลาเมื่อกี้เล่นเกมมาทำไมถึงคิดว่าลิปตาจะชนะล่ะครับ แมน
ครับ
แม่รับ
ทำไมถึงคิดว่าพี่ลิปตาจะชนะพวกพี่ล่ะฮะ
เดาเอา
อ๋อ
ดีมากค่ะ
ไม่ได้ดูจากความสามารถ
ไม่ได้ดูว่าพวกพี่เขาดูมีไหวพริบนะอะไรอย่างงี้
ไม่รู้ว่าหน่วยก้าน
มาเปิดแผ่นป้ายกันครับมา
โอเค มา
1 ถึง 8ครับเลข4เปิดไปแล้วเลข9เปิดไปแล้วพี่คาโตะชอบเลข5พี่แทนชอบเลข
อืม
ใช่ครับ
1แมนเลขอะไรดี
เลข7ก็ได้
ดีมากครับดีมากดีมากดีมากดีครับ
ดีดีแล้วดีแล้ว
น้องเดี๋ยวนี้มั่นใจตัวเองทั้งนั้นเลย
เวลาซื้อหวยผิดไม่โทษกันไง
เราต้อง
เออ
1 2 3หมายเลข7เป็น
สองสามไป อ๋อ
โอ้ยเสื้อซักซีเหรอเฮ้ย ได้เสื้อซักซีไปดีใจด้วยนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดนะขอดูหน่อย
อ่ะมาเฉลยดู
ขอดู เลขของพี่แทนกับลิปตาหน่อยเอ้ยพี่แทนกับพี่คัตโตะหน่อยนะฮะ
อ่ะ 1 กับ5 นะคะ
โอเคครับ
เอาหนึ่งก่อนเอาหนึ่งก่อน
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งก่อน1 2 3 หมายเลข1 เป็น
เป็นกล้องแน่นอนกล้องกล้อง
โอ้
เฮ้ย
จริงด้วยอ่ะ
เห็นไหมล่ะคนนี้
กล้อง
สุดยอด
เฮ้ย
บอกแล้ว
ทำไมนะทำไมไม่เชื่อแทน
กล้อง
ทำไมไม่เชื่อพี่แทน
หมายเลข5
มาดูคัตโตะ
ผมว่าคาโตะเป็น
กระเป๋าฟูแน่เลยเพราะกระเป๋าฟูแน่
เผ่าภูมิแน่นอน
คัตโตะเลข5 1 2 3หมายเลข5ครับเป็น
อ๋อ
โอ้ยบัตรเติมเงิน True Money 300 บาทคร
อ๋อ โอัเค
บ ได้อันนี้ไปเติมเกมออนไลน์ก็ได้
จริงเห
ได้หมด
เติมมือถืออะไรก็ได้
รอ ขอสักใบด้วยนะขอสักใบนะ
ใช่นะคะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ของน้องนะครับ
ไม่ได้
โอเค
อ่ะผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาแล้วอย่างที่บอกว่า
ครับ
จริงๆเราอยากให้ลิปตาได้เล่นกันแบบสดๆในรายการเดี๋ยวคราวหน้าเพลงเสร็จเมื่อไหร่
ได้
รออัลบั้มเต็มมานะคะ
ขอเชิญอีกครั้งหนึ่ง
ได้ครับเดี๋ยวมาเล่นเชือกอีกก็ได้ชอบ
แพ้เธอนะฮะ
ได้แหละอ่ะ
สนุกสนุก
กลับไปบ้านวันนี้ไปนั่งตัดสายยางที่บ้านนะ
สุดท้ายฝากทิ้งท้ายหน่อยครับ
ค่ะ
ครับ
ลิปตาเดินทางมาถึงวันนี้หลายปีแล้วแล้วก็ตอนนี้กลับมาพร้อมกับโอ้ซิงเกิลใหม่ล่าสุด
ครับผมก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับถ้าเกิดใครเคยฟังเพลงเราหรือไม่เคยก็ตามนะครับก็หายไป3ปีครับในอัลบั้มที่3แล้วอัลบั้มนี้ก็
ครับ
เรียกว่าเป็นอัลบั้มที่ใช้เวลาทำนานมากครับแล้วก็ แน่นอนครับตั้งใจเหมือนอัลบั้มที่1ที่2 ฝากไปด้วยนะครับถ้าเกิด
ค่ะ
ดูเพลงเออแล้วชอบฝากดาวน์โหลดด้วยฝากแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับแล้วก็
ค่ะ ได้
จะได้มีงานใหม่ๆออกมานะครับฝากแค่นี้นะครับ
ค่ะแล้วพี่แทนนะ
พี่แทน
ดีมากเลยครับก็ผมย้ำเรื่องดาวน์โหลดแล้วกันใคร
คะ
อยากมีเพลงนี้ไว้ในมือถือนะครับ Calling Melody หรือว่า True Tone ก็ตามเนี่ยดอกจัน 496565 โทรออกก็จะได้เพลงนี้มือถือแล้วก็ คอนเสิร์ตนะครับอยากให้ไปดูกันไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวลองไปเช็คใน facebook.com/lipta ดูครับผม
ล่าสุดมีบอกเรานิดนึงไหมล่าสุดจะไปเล่นอะไรกันที่ไหน
ถ้าง่ายๆหน่อยมีงาน Melody of Life
โอ้ย
วันอาทิตย์นี้
ผมไปเป็นพิธี
จริงเหรอ
ยึด
ที่ไหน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 
รับผิด
ที่เซ็นทรัลเวิลด์
ที่ Central World ครับเป็นเวทีข้างในเล่นเป็น
โอเค
จะมีสองเวทีจะมี indoor กับ
วง 2วัน ใช่ครับ
outdoor นะครับ
ใช่
มีข้างใน
26 ก็เล่นที่หัวหิน 27แล้วเล่นที่เซ็นทรัลเวิลด์ 28เราไปเสม็ด
ใช่ครับ ก็เล่นที่ Central World นี่
อุ้ยน่าจะ
ใครตามไปตามมาเลย
29 ไปไหนฮะ
29อยู่บ้านแทน
พอแล้ว
โอเคนะคะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณใช่ขอขอบคุณพี่พี่ลิปตามากเลยค่ะสนุกมากเลยขอบคุณค่ะ
สาวมันเต็มๆใช่ ขอบคุณคร
ขอบคุณนะคัรับขอบคุณนะครับ
บขอบคุณครับขอบคุณคัตโตะขอบคุณแทนคุณผู้ชมครับผมย้ำตรงนี้น้องๆคนไหนก็ตามที่ดูรายการอยู่นะครับถ้าเกิดคุณคิดอยากจะเล่นดนตรีแล้วก็รักที่จะเล่นดนตรียึดลิปตาไว้ครับนี่คือตัวอย่างที่ดีอันนี้ผมพูดจริงๆถึงแม้ก็จะตลกโปกฮาถึงแม้ก็จะดูเหมือนกับว่าไร้สาระเวลาทำแต่ทุกอย่างคือความตั้งใจไม่ใช่ไร้สาระเพราะว่าไร้สาระแต่ไร้สาระเพราะอยากให้ทุกคนสนุกสนานนะครับนี่คือลิปตา
นะครับ
ต้อง
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวส่งลิปตากลับ
เข้าใจอ่ะ
เราส่งลิปตากลับก่อนอันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเราส่งลิปตาก่อนเพราะเราเดี๋ยวจะมีแจกของ
กลับมาใช่ไหม อ๋อเรามีแจกโปสเตอร์เอเจนี่อ่ะ
ใช่อะยังไงขอบคุณพี่พี่ลิปตานะคะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณลิปตานะครับขอบคุณครับ